เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอีสานค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงอ่อมปลาใส่มะเขือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ก็มีส่วนผสมค่ะ อันนี้ก็ปลากระพงนะคะ ตามด้วยมะเขือค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ข่านะคะ เราใช้ชิ้นเล็กหนึ่ง แล้วก็ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกค่ะ นี้เราใส่ตามชอบนะคะ น้ำปลาร้า เกลือ น้ำปลาค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำเครื่องแกงก่อนนะคะ นี่เราใช้เครื่องปั่นนะคะ ถ้าใครมีครกก็ใช้ครกนะคะ ในการตำเครื่องแกงค่ะ ค่ะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ กระเทียมนะคะ พริกค่ะ ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราซอยไว้แล้ว ใบมะกรูดค่ะ เราฉีกใส่ลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เอาน้ำใส่ในหม้อค่ะ ตั้งไฟไว้นะคะ จากนั้นก็นำเครื่องแกงเราใส่ลงไปนะคะ เครื่องแกงที่เราบดไว้นะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น้ำปลาร้านี้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จนะคะ ปรุงรส พอเราใช้น้ำปลาร้าพวกนี้แล้วเราอาจจะไม่ต้องปรุงอะไรมากในแกงของเรานะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วค่อยมาทำต่อ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะเขือค่ะ เราจะเอาน้ำใส่ชามนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ คนให้เขาละลายก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผ่ามะเขือใส่ลงไปค่ะ ที่เราเอาเกลือใส่ในน้ำนี้ก็เพื่อไม่ให้มะเขือเราดำนะคะ เกลือนี่จะช่วยทำให้มะเขือเราไม่เป็นสีดำนะคะ ระหว่างที่เราผ่าล้างเพื่อเตรียมใส่ในแกงเรานะคะ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือนะคะ ใส่ลงไปโปะตรงข้างบนเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ รอให้เขาสุกค่ะ ระหว่างแกงเราก็จะเปิดดูเป็นระยะนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีหรือตะหลิวแล้วนะคะ กดให้มะเขือจมลงไปในน้ำแกงค่ะ เพื่อที่มะเขือจะได้สุกทั่วถึงนะคะ จากนั้นก็ชิมรสตามใจชอบนะคะ ว่าจะเอารสแบบไหนนะคะ ส่วนมากเวลาเราทำแกงถ้าเราใช้น้ำปลาร้าที่เขาปรุงสุกแล้ว คือปรุงมาจากร้านเป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะคะ เวลาเรามาทำแกงส่วนมากเราจะไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าปรุงสุกเขาจะปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็อาจจะได้ปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ จะไม่เยอะนะคะ นี่เราก็ปรุงรสนะคะ ได้ที่ตามที่เราชอบแล้ว เราก็จะปิดฝาแกงต่ออีกสักหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งปลาทั้งมะเขือนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมข้าวคั่วค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เมนูอีสานโดยส่วนตัวก็คือพวกแกงอ่อมอะไรพวกนี้เราจะขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะคะ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ แต่ส่วนตัวชอบก็เลยใส่ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาให้ต้นหอมสุกเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงปลาใส่มะเขือของเรา หน้าตาน่าทานเชียวค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงปลาใส่มะเขือของเราวันนี้ หน้าตาน่าทานเชียวค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ